สวัสดีค่ะพ่อบุญชูค่ะ
สวัสดีครับพ่อบุญชูครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
มาตามแนวทางกับพ่อบุญชูค่ะ เป็นคลิปที่สองของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณพ่อฝันดีอีกแล้วว่าสันฝันได้จักมือแล้วคุณพ่อ
โอ้ยฝันหลายมือบ้านเนี่ยขึ้นบ้านนี่
ฝันขึ้นบ้านนี่เนาะ
ครับ
เออ
ฝันจังไดนอ
ฝันนี่มาไปเลาะเล่นในบ้านจักในบ้านใสเลาะไปไปพ้อเฮียนเขาเจ้านั่งคุยกันเล่นอยู่ ก็เลยไปแวะ
ค่ะ
ไปนั่งเล่นนำเพิ่นบ้านนี้เพิ่นก็เว้าอิหยังล่ะกัน อีอันนี้มันสิออกแล้วเด้ท้องมันเพิ่นว่าว่าแม่มาก
ค่ะ
สิออกแล้วเด้เพิ่นว่า มันใกล้แล้วตัวใกล้เดือนมันแล้วเราว่า
อืม
ฮื้อเบิ่งล่ะว่าเพิ่นบอกอีนั่นฮื้อท้องเบิ่งมันก็ฮื้อฮื้อขึ้นเนาะมันท้องใหญ่เนาะมันก็สิใกล้สิออกคือว่าแล้วบ้านนี้เลขอยู่ท้องอันแม่ม่านนั่นนี่แล้วจึงหึงอยู่
อืม
ห่วย
อุ้ย
จักว่าว่าหัวมันมันคือไกลๆอันนี้แท้เนาะจังว่าว่าอยู่เด็กนี่บาดได้ย่างย่างหนีจากหันย่างนำทางว่าสิโง่มาย่างนำทางบาดเล็กน้อยได้บาดนี่แล่นนำทางเอ้าแล่นนำทางขามันคือบ่ถึงดิน
อืม
คอยแล่นซับซับซับบัดแล่นบัดบ่
อืม
สิบสองเด้อว่า
อืม
สิบสองเด้ออันว่าหัว
ยืด โอ้
จังไดน้ออีกน้อว่า
ยืดข้อซองห้องบอกเลขเลยบ่
เออ
อืม
จังว่าหัวเล็กหน่อยเล็กหน่อยบอกจังว่ามาเด็กนี่มันสิมาต่ำอยู่บ่คือว่าอยู่
อืม
ก็บ่แน่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
สิบสองสิงหามันก็ยังบ่ทันออกอยู่ว่า
ห้องห้องห้องบอกว่าสิบสองเด้อเลยบ่
เออสิบสองเด้อสิบสองเด้อมันว่า
โอ
เด็กน้อยฮ้องบอก
มันมั้นก็ย่างเทิงย่างเทิงแล่นเอาขามันบ่ถึงดินตัวว่าอันนี้
อืมแสดงว่าบ่แม่นคน
อืม
บ่แม่นคนแล้ว
ผีเด็กน้อยแล้วเนาะ
ผีเด็กน้อย อื
เออ
บัดนี้แต่ว่าเห็นเลขตัวใดคุณพ่อเลขอยู่ท้องนี่แหม
ม อยู่ในท้อง
เด็กอยู่ท้องนั่นมันสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
เออแดงจึงคืงตัวนี้
อืม สามศูนย์เจ็ดนี่แดงจึงครึ่งเลย
เอออยู่ท้องแม่ม่านตัว
โอ้
สามศูนย์เจ็ด
แต่ว่าเด็กน้อยห้องบอกนี่สิบสอง
สิบสองเด็กน้อยห้องบอก
อืม
บ่ได้ตียากเนาะคุณพ่อรอบนี้
บ่บ่บ่
บ่ได้ตียากคือเก่า
อืม ฝันคักเนาะคุณพ่อ
โอ้ยฝันคักอีหลีนี่
อยู่ท้องนี่แดงจึ่งครึ่งเลยบ่คุณพ่อ
อืม
แดงยิ่งคืง
อืม
ท้อง
เห็นแล้วคุณพ่อหนีเลยเห็นบ่
เออหนีที่หนีออกมาก็มาพ้อเด็กน้อยแล่นก็
อืม
อื
ยังว่า
ม
จักหน่อยก็ฮ้องขึ้นใส่อีก
อืม
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออเด็กน้อย
แล่นแต่ว่าขาบ่ถึงดิน
เฮ้อขานี่บ่ถึงดิน
เหมือนคล้ายๆลอยไปเลยว่าซั่นซะ
เออ เออ มันสิกลายก็บ่กลายก็อวยหน้ามาหาสิบสองเด้อ
โอ
สิบสอง้เด้อว่าหัว
ห้องห้องจักเทื่อ
สองเที่ย
ห้องสองเทื่อ
เออจังว่าหัว
สิบสองเด้อสิบสองเด้อ
มันคือมาอันนี้แท้อยู่ต่ำบ่น้อคิดว่าอยู่ในเลขอันนี้
อืมบ่แน่เด้คุณพ่อ
มันก็บ่แน่ได้เนาะ
ก็บ่แน่เนาะมีแต่คนให้เลขมามีแต่คนให้เลขสูงๆเนาะแต่ว่าบ่แน่อาจสิมาต่ำก็เป็นไปได้เนาะ
เออ อาจอาจสิมาต่ำ
ค่ะเป็นเป็นไปได้ทุกอย่างค่ะ
อืม มันเลขสัญจรสำนางวดนี้
อืมครับ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
เออเอาเอา
ค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ
ให้
แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
เรื่องแนวทางให้ดีลา
ค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะท่านผู้ชมให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าก็อยู่กับดุลพินิจเฮาเนาะค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออพิจารณาเอานี่ล่ะ
ค่ะ เพราะว่า
ม้วนสามโตนี่ก็ตัดเลนเอา
ค่ะ
ครับตัดเลนเอาเนาะ
เออ
สามศูนย์เจ็ดก็บ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
มันก็บ่แน่แล้วแนว
อืมครับ
ความฝันเนาะค่ะ
ครับเป็นความ
แนวความฝัน
ความฝันเป็น
ฝันเนาะ
เออ
ไปได้ทุกอย่างเนาะค่ะ
แนวความฝันเออ
เป็นความฝันค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางของคุณพ่อคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ คลิปที่สองงวดนี้เออ
ค่ะคลิปที่สองของงวดนี้ค่ะมาตามคุณพ่องวดนี้สองคลิปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เข้าไปแล้วงวดหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
งวดหนึ่ง
งวดที่ผ่านมาค่ะ
เอองวดงวดแรกก็หมวดหมู่เจ้าบ่ได้เอา
ค่ะ
ครับ
หมวดสี่หนึ่งเนี่ย
ถ้าเข้างวดนี้ทางช่องสาวหนิงพารวยกับท่องผู้ channel ก็สิเป็นงวดที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่ฝันเข้ามาแล้วผ่านมาแล้วสองงวด คุณพ่อว่าถ้าเข้างวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สามสำหรับคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าสำหรับช่องสาวหนิงกับบ่าวทองพูนนี่เป็นงวดที่สองค่ะท่านผู้ชม
งวดที่สอง
ค่ะ ถ้าเข้างวดนี้เนาะค่ะ ขอให้มาขอให้ปังเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น เออ
ค่ะ
อ้าว
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่
อ่าบ่มีครับ
มีซ้ำนี่เนาะคุณพ่อล่ะคะมีหยังสิเว้าอีกบ่
เออ อ่าก็ให้ เอฟ ซี โชคๆมันหมานนำกันไป
ค่ะ
ครับ
หามีโชคมีหมาน
เถื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อบุญชูค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อบุญชูค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อบุญชูนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ ฝันเมื่อคืนก่อนนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็น ว่าเพิ่นนี่เข้าไปในหมู่บ้านเพิ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าเป็นหมู่บ้านทางใดเนาะค่ะ เข้าไปแล้วไปพ้อเขานั่งคุยกันเล่นอยู่เพิ่นว่าค่ะ เป็นผู้ใหญ่กับผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นสิออกเฒ่าก็บ่ทันเฒ่าเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงทั้งสองเพิ่นว่านั่งคุยกันผู้หนึ่งนั่นอายุน้อยกว่าอีกผู้หนึ่งนี่อายุหลายกว่าเพิ่นว่าค่ะ ผู้อายุหลายกว่านี่ เพิ่นบอกผู้หญิงผู้อายุน้อยกว่าเนาะค่ะว่าลองเปิดท้องขึ้นเบิ่งล่ะเพิ่นว่าค่ะ บอกให้ผู้หญิงผู้อายุน้อยกว่าเปิดท้องขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเปิดท้องเพิ่นขึ้นเนาะค่ะ เปิดท้องเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นตั้งท้องเนาะค่ะ ก็คือเป็นแม่ม่านเนาะค่ะท้องบักใหญ่หนึ่ง ผู้หญิงผู้อายุหลายกว่าก็เลยเว้าขึ้นว่าใกล้สิออกละตัวเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเผอิญพ่อบุญชูนี่แนมไปเห็นเนาะค่ะ ในความฝันนี่แนมไปเห็นผู้หญิงที่เป็นแม่ม่านเนาะค่ะ เลขสามตัวอยู่ในท้องเพิ่นเนาะค่ะ แดงจึงคืงเลยเพิ่นว่าค่ะ เห็นเลขสามตัวอยู่ในท้องแม่ม่านนี่แดงจึงคืงเลยเพิ่นว่า เลขตัวนั้นก็คือสามศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสามศูนย์เจ็ดเลขสามตัวเห็นในท้องของแม่ม่านเนาะค่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อเห็นเลขแล้ว เพิ่นก็เลยว่าหนีก่อนหน้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยย่างออกมาเพิ่นว่าย่างออกมาล่ะมาพ้อเด็กน้อยเพิ่นว่า เป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะแล่นมาสิผ่านหน้าเพิ่นไปละล่ะเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าหันหน้ากลับมาว่าซั่นแล้วมาฮ้องบอกเลขพ่อบุญชูเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อสิบสองเพิ่นว่าค่ะฮ้องขึ้นสองเทื่อค่ะ ว่าอย่าลืมเด้อสิบสองอย่าลืมเด้อสิบสองเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยผู้ชายผู้นั้นแล่นมาแต่ว่าขาบ่ถึงดินเพิ่นว่าแล่นเหมือนลอยเอาเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเลยว่าบ่แม่นคนแท้เพิ่นว่าผีคักๆเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นเด็กน้อยฮ้องบอกเลขแล้วก็แล่นผ่านไปเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เลขตัวนั้นก็คือสามศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ เลขเห็นในท้องแม่ม่านแล้วก็สิบสองหรือว่าหนึ่งสองเนาะค่ะ ผีเด็กน้อยฮ้องบอกค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของพ่อบุญชูในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปที่สองคุณพ่อนี่เพิ่นฝันอยู่ทั้งเบิดสองคลิปสองความฝันเนาะค่ะในงวดนี้ค่ะ ไปเบิงคลิปแรกกันค่ะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันมาจังไดตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ ค่ะคลิปแรกคุณพ่อเพิ่นให้มาก็คือสี่หนึ่งหกกับสองสี่เนาะค่ะ เป็นเลขผีเจ้าที่มาฮ้องบอกเพิ่นว่าค่ะ มาฮ้องบอกอยู่เฮือนเลยเพิ่นว่าค่ะ อันนี้เป็นความฝันแรกของพ่อบุญชูเนาะค่ะ ตัวเลขให้มาก็คือสี่หนึ่งหกแล้วก็สองสี่เลขสองตัวค่ะ เป็นแนวทางของพ่อบุญชูในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อบุญชูสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ